Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมารีวิวตู้กาชา2ตู้ด้วยกันนะ ขออภัยก่อนเลยนะครับที่ผมรีวิวตู้ช้าเพราะว่าติดภารกิจนั่นเองนะก็ตู้ของแซกเนี่ย คือมันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคิดว่ามันน่าจะหมดเวลาวันนี้แหละนะครับขออภัยจริงๆนะครับผม แล้วก็ อีกตู้หนึ่งนะครับจะเป็นตู้ของ MA ที่เข้ามาใหม่นะครับผม เลเน็ตใช่ไหมอ่านผิดขออภัยด้วยนะ เอาละเรามาเริ่มจากตู้ของแซกกันก่อนนะครับจุดเด่นของตู้นี้นะครับผมก็จะมี2ตัวด้วยกันนะคือแซกเฮดเซต้ากันดั้มนะครับผมแล้วก็แซกดอนนะ สองตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ความพิเศษของตู้นี้นะครับก็คือจะมีแต่แซกล้วนๆเลยนะตัวไหนที่ขึ้นชื่อว่าแซกนี่คือเขาจะมาหมดนะครับ เป็นตู้แซก 100% นั่นเองนะ มาดูกันนะครับผม สติกเกอร์นะเขาจะเขียนว่า ถ้าหากว่าได้หุ่นซ้ำนะครับจะได้พิมพ์เขียวคูณ 3.9 กันเลยนะครับก็ไม่ทราบกันนะว่าไอ้ที่มันห้อยติ่งว่าจุด9เนี่ยมันคืออะไรนะครับผม แล้วก็เหรียญรีพอยต์เนี่ยก็ได้แบบตามปกตินั่นเองนะครับ ในรายละเอียดตู้กาชานะครับผมเรามาดูกันนะ ในส่วนของรายละเอียดตู้นะครับผม4ดาวเนี่ย จะเห็นว่ามีแต่แซกจริงๆนะครับ ชาแซก มา สุนากะ ไฮโมบิลแซกอะไรเงี้ยนะครับผมโดเซนซาบี้แซกประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มี แซก วอริเออร์คอนเสิร์ตโมเดลด้วยนะครับในนี้นะเห็นไหมว่ามาทุกซีรีส์นะครับผมขอให้มันเป็นชื่อแซกอะมันมาหมดนะครับ แล้วก็จาก4ดาวนะครับผมก็ข้ามมาเป็นเกรด2ดาวเลยนะ ก็คือจะหาแต่แซกมาใส่เท่านั้นนะครับแล้วก็มีเกรด1ดาวด้วยนะครับผม แซกในเกรด3ดาวไม่มีนะครับ กลุ่มแน่นอนนะครับผมถ้าหากว่ากดในฝั่งของเพชร100นะครับ มันจะมีแซกออกมาแน่ๆนะ4ดาวเนี่ย1ตัวนะครับผมตู้นี้ถือว่าตรงปกนะครับ แต่ก็ต้องไปสุ่มกันอีกทีนะว่าตัวไหนจะออกมานะครับผม แต่ว่าเด่นๆเลยก็คือไอ้2ตัวนี้แหละนะครับ ในปัจจุบันนะครับผม ก็ มันไม่สามารถที่จะเอามาเล่นอะไรกับชาวบ้านเขาได้สักเท่าไหร่แล้วนะครับแต่สามารถที่จะเอากดตู้นี้เล่นออกมาเพื่อเอาโมบิสูตมาสะสมได้นะครับแล้วก็เอามาไต่หอคอยได้นั่นเองนะครับ เอาละเราไปดูในส่วนของตัวแรกตัวแถมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ในส่วนของตัวแรกตัวแถมนะครับผมจะเห็นว่าดาวม่วงเนี่ยจะมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะก็จะเป็น แซกเคสเซต้ากันดั้มนะครับแล้วก็มีแต่แซกดอนนะครับแค่ 2 ตัวนี้นะราคาก็อยู่ที่ 350 นะครับผม นักบินเสริมนะครับนักบินเสริมก็จะมีแต่ซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับแซกเท่านั้นนะครับ โอเคนะ เอาละต่อมานะครับผมก็จะเป็นใบปลดช่องนักบินเสริมนะก็แค่แซก2ตัวนี้นะครับ ราคา 200 นะถัง EN นะครับผมก็เช่นเดียวกัน แล้วก็อื่นๆนะครับ อื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม ต่อมานะครับเรามาพูดถึงอีกตู้หนึ่งนะจะเป็นตู้ MA นะครับซึ่งมี MA ตัวใหม่เข้ามาเนาะ รายละเอียดของตู้นี้นะครับค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปอ่านกันในหัวข้อข่าวสารนะครับผม ในส่วนของหัวข้อข่าวสารนะครับตรงนี้นะก็จะมีโปรโมชั่นให้ค่อนข้างเยอะนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากๆนะ เรามาว่ากันนะครับผมกดเพชร100นะครับ จะได้ตั๋ว เลือกกาชา MA มา1ใบนะครับผมจะให้มาเลยนะ100เพชรแรกนะครับผมแล้วก็กดเพชร100เนี่ยก็จะได้เหรียญตาอีเวนต์ของ อีเวนต์ MA ด้วยนะครับผม ต่อมานะ กดเพชร100ครั้งที่2นะครับผมก็จะได้นักบินเสริมนะก็คือซาจิคอสโรสนะรู้สึกว่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นั่นเองนะครับผม แล้วก็กดเพชร100ครั้งที่3นะครับจะได้ชิ้นส่วน custom S มาปลดช่องให้กับ MA ด้วยนะครับ ชิ้นส่วน custom S ตรงนี้นะครับผมก็จะให้แต่เฉพาะ MA เท่านั้นนะครับแล้วก็มีเหรียญตาอีเวนต์มาให้ด้วยนะเลเวล5นะครับผม กดเพชร100ครั้งที่4นะครับผมจะได้ใบลดชาร์จ MA จาก5ไป4ด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นการกดเพชร100ครั้งที่5นะครับผม ในส่วนของกดเพชร100ครั้งที่5นะจะได้ของแถมที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะมีอย่างแรกเลยนะจะมีใบลดชาร์จ MA นะจาก4ไป3นะครับผมแล้วก็ มีพิมพ์เขียวอเนกประสงค์ของ MA ด้วยนะให้มา10ใบนะครับแล้วก็มีเหรียญตาอีเวนต์นะครับเลเวล6มาให้ด้วยนะ สุดท้ายนะครับผมก็คือการันตีเลยว่าจะมี MA ที่เป็นพิกอัพออกมาแน่ๆ1ตัวนะครับ อันนี้คือการกดเพชร100ครั้งที่5นะครับผมแล้วก็ยิงยาวไปเลยนะ5แล้ว6 7 8 9 10นะครับ ก็จะมีของโดยประมาณนี้นะครับผมก็คือจะมีการันตีนะครับว่า MA ที่เป็นพิกอัพ4ดาวนะจะออกมาแน่ๆนะครับจนถึง100ครั้งที่10นะเขาเขียน5ถึง10นั่นเองนะ แล้วก็มีพิมพ์เขียวอเนกประสงค์ของ MA มาให้นะครับผมครั้งละ10ใบนะครับ สุดท้ายนะการกดเพชร100ครั้งที่10เนี่ยคือจะมีใบลดชาร์จให้นะครับผมจาก3เหลือแค่2เท่านั้นนะซึ่งต่ำที่สุดแล้วนะครับผมโอเค ต่อมานะเราก็ จะมาพูดถึงนักบินเสริมกันก่อนเนาะนี่นะครับผมนี่นะ นักบินเสริมซาจิคอสโรสนะครับผมก็จะมี2เงื่อนไขนะครับในการใช้ของเขานะก็คืออย่างแรกนะครับนักบินเสริมคนนี้นะจะใส่ได้แต่เฉพาะ MA เท่านั้นนะครับผมนี่นะเขาเขียนเลยนะแล้วก็เงื่อนไขที่2นะครับผมก็คือจำกัดซีรีส์ด้วยนะครับจะใส่ได้แต่ซีรีส์ Mobile Suit Gundam Double O เท่านั้นเช่นเดียวกันนะ ข้อจำกัดเขาเยอะนะครับผมอย่างแรกเลยคือจะต้องใส่กับ MA นะครับอย่างที่2ก็ต้องเป็น ซีรีส์เดียวกับ Gundam Double O เท่านั้นนะครับผม โดยที่ซาจิคอสโรสนะครับจะมีทั้งหมดอยู่8ช่องด้วยกันนะครับผม3ช่องแรกสีเหลืองนะครับก็จะป้องกัน beam 100 ป้องกันวัตถุ100แล้วก็บวก HP อีก 1,400 นะครับผม อีก2ช่องที่จะต้องใส่เหรียญตานะครับจะมี ผลของป้องกันวัตถุนะครับผมบวก 20% นะอัพขึ้นไปนะครับแล้วก็ป้องกัน beam บวกอีก 20% นะครับ อีก3ช่องที่เหลือนะครับผมก็แล้วแต่จะใส่กันเลยนะครับผมโอเคต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ตั๋วกาชาเลือก MA นะครับผม คำถามมาเลยนะครับว่า ถ้าหากว่าเอาตั๋วกาชาเลือก MA แล้วจะเลือกตัวไหนดีนะครับ ในนี้นะ ตัวเด่นๆนะครับผมก็จะมีไซโคลูกันดั้มนะครับ มีเนโอซีอองนะครับผมนี่ประเภทผสมตัวสีแดงนะครับอันนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับผมกันดั้ม GP03 นะคือในตัวนี้นะครับมีกันดั้ม GP03 เท่านั้นที่เป็นการโจมตีโดน 100% นะครับผมก็เลยแนะนำนะตัวนี้นะแต่ถามว่าเก่าไหมมันเก่าแล้วนะครับผมเก่ามากนะแล้วก็มีเอลเมดนะครับมีบิ๊กแรงนะบิ๊กแรงก็สายฮิลสามัญประจำบ้านนะซึ่งตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีหลายตัวละที่เขาสามารถฮิลได้แล้วก็ชาร์จ EN ได้นะแต่ยังไม่ได้ลงในตัวนี้นะครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาดูรายละเอียด ของตู้ MA กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างก็กลุ่มปกตินะครับผมนี่เลื่อนลงมาเลยจะเห็นว่า4ดาวเนี่ยจะมีแต่ MA เท่านั้นนะครับแล้วก็มี MA อยู่4ตัวนะครับผมที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะเขาคือ MA Pick Up ในตู้นี้นะครับก็จะมี Deep Striker นะครับผม Alpha Arcilus ย้อมนะครับแล้วก็ อาวาโทเล่ย้อมนะครับสุดท้ายนะตัวมาใหม่นะ เล็กเน็กนะครับผมอ่านผิดขออภัยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะสายก่อกวนนะครับ เอาละ ส่วนกลุ่มแน่นอนนะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะจนกว่าผู้เล่นนะครับผมจะกดเพชร100ไปถึงครั้งที่5นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าไปถึงเพชร100ครั้งที่5นะครับผมมันก็จะโผล่ขึ้นมาแค่ ตัวหนังสือสีแดงแค่4ตัวนี้เท่านั้นนะครับ การันตีเลยว่าตรงปกนะ แต่ว่าต้องไปสุ่มเอานะครับผมว่าไอ้4ตัวเนี้ยตัวไหนจะโผล่ออกมานะครับ ส่วนสติกเกอร์นะครับผมเขาก็บอกว่าจะเพิ่มโอกาสได้4ดาวอย่างสูงนะ ก็คือตามเงื่อนไขนะ จะต้องกดเพชรไปในถึง100 ครั้งที่5นะครับผมแล้วก็ได้หุ่นซ้ำนะครับ จะได้พิมพ์เขียวคูณ2มาด้วยนะ สุดท้ายนะครับผมเหรียญรีพอยต์คูณ3นั่นเองนะครับ เราไปดูตัวแรกตัวแถมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ในส่วนของตัวแรกตัวแถมของ MA นะครับผมจะเห็นว่า ดาวม่วงเนี่ยมาเยอะมากนะครับผมดาวม่วงของ MA นะก็ลองเลื่อนๆหากันดูนะครับผมว่ามี ตัวไหนที่ผู้เล่นอยากได้หรือเปล่านะครับ ราคาต่ำสุดนะก็จะอยู่ที่350นั่นเองนะครับผมต่อ1ใบนะครับ แล้วก็มี ต่อมาก็จะเป็นนักบินเสริมของ MA นะตอนนี้ก็โผล่มาให้อยู่5คนนะครับผมก็ตามนี้นะ แล้วก็มีใบปลดช่องของ MA นะครับผมราคาก็อยู่ที่300นะถัง EN นะครับอันนี้ไม่มีนะครับผมมีแต่ถัง EN อเนกประสงค์นะครับส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของ MA นะครับผมมีใบรี skill ดาวม่วงแบบ4ดาวนะครับผมราคา400นะแล้วก็3ดาวราคา50นะครับผมต่างกันมากนะ3ดาวกับ4ดาวเนี่ย400กับ50ไปเลยแล้วต่างกันเยอะนะครับผม แล้วก็มีใบลดชาร์จด้วยนะครับผม ราคาสูงสุดนะครับผมก็จะเป็นใบลดชาร์จ MA จาก3ไป2นะครับราคาอยู่ที่ 1,600 นะครับผมส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะใบลดชาร์จนะอื่นๆก็คือจะลดหลั่นกันมานะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่มีนะครับผมหมดแล้วนะเป็นของเดิมๆนะครับ คำถามต่อมานะครับผมว่าตู้ MA เนี่ย น่ากดหรือเปล่านะจุดคุ้มของตู้ MA นะครับผมก็จะมีด้วยกันอยู่3จุดนะครับผมจุดแรกก็คือการกดเพชร100นะครับ ก็จะได้ตั๋วเลือก MA มานะครับใบหนึ่งนะแล้วก็จุดคุ้มที่2นะครับก็คือกดเพชร100ไป ที่100ครั้งที่5เลยนะครับผมซึ่งมันจะการันตีว่าจะได้ MA แน่ๆ1ตัวนะที่เป็น Pick Up นะครับแล้วก็ จุดคุ้มสุดท้ายนะก็คือกดเพชร100ไปถึงครั้งที่10เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็หยุดแค่นั้นพอนะครับเพราะว่าการที่เรากดเพชร100ครั้งที่11เนี่ยคือมันไม่มีอะไรให้แล้วนะครับผม โอเคครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ